ในระบบ membrane ของเรามีอัตราการไหลเท่าไหร่ มีค่าคุณภาพน้ำที่ผลิตได้เท่าไหร่
สำหรับงานวิจัยที่เราได้พัฒนาขึ้นในครั้งนี้นะครับ ชื่อว่าระบบ High RO นะครับ Hybrid Ion Exchange and Reverse Osmosis นะครับ เป็นระบบที่ผลิตคุณภาพเนี่ยน้ำดื่มนะครับ สามารถใช้ในน้ำอุตสาหกรรมได้ อย่างเช่นน้ำ boiler นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นเครื่องที่เราได้พัฒนาขึ้น โดยที่เครื่องประกอบไปด้วยตัว pre-treatment นะครับ ประกอบไปด้วย 2 คอลัมน์ของเรซิน นะครับ แล้วก็ 1 คอลัมน์ของระบบ membrane นะครับ น้ำที่เข้ามานะครับก็จะ ผ่านตัวระบบ เรซินตัวคอลัมน์แรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เข้าสู่ระบบ RO น้ำทิ้งนะครับที่ปกติแล้ว RO เนี่ยมันจะกรองน้ำได้ น้ำทิ้งเนี่ยจะมีความเค็มมากขึ้นนะครับ ตัวที่เรซินที่เราใช้นะครับ มีความสามารถในการที่จะใช้น้ำทิ้งตรงนี้ในการล้างฟื้นฟูได้นะครับทำให้ ประหยัดเกลือนะครับในการที่จะเอามาล้างฟื้นฟูจริงๆนะครับ หลักการทำงานนะครับก็ใช้ระบบ PLC ในการควบคุมทั้งหมดนะครับ PLC ตรงนี้นะครับรับสัญญาณนะครับ flow meter นะครับ TDS นะครับ พร้อมกับข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปอย่างเช่นปริมาณของเรซินนะครับค่าความกระด้างของน้ำก็คือค่าหินปูนนั่นเองนะครับจะทำให้เครื่องประมวลผลได้ว่า น้ำปริมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะพอถึงจะเข้ามาในเรซิน แล้วก็เข้าใน membrane นะครับพอเรซินเนี่ยเต็มประสิทธิภาพแล้วเนี่ยเครื่องจะรู้เอง เครื่องจะสลับเข้าไปสู่คอลัมน์ถัดไป ที่ล้างเตรียมไว้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้ ไม่ต้องใช้ผู้ที่โอเปอเรเตอร์เลยนะครับ ก็หลักๆก็คือเสียบปลั๊กนะครับกรอกข้อมูลในเบื้องต้นนะครับเครื่องจะทำงานได้โดย 100% นะครับ ได้รับ สิทธิบัตรใบแรกแล้วนะครับเป็นระบบที่นำน้ำทิ้ง นะครับเข้ามาล้างตัวเรซินนะครับน้ำทิ้งเนี่ยมันจะมีเกลืออยู่นะครับเอามาล้างเรซินตัวนี้เป็นแห่งแรกในประเทศนะครับที่เราได้จดไว้นะครับต่อมาก็จะเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่อยู่ในระหว่างการขอยื่นอยู่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่ ใช้โปรแกรมในการแล้วก็แบบจำลองต่างๆในการทำนายนะครับก็เป็น2งานวิจัยที่เราได้พัฒนาขึ้นนะครับในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นการใช้งานจริงนะครับระบบนี้นะครับก็ในปัจจุบันได้รับการได้ไปติดตั้งนะครับที่บริษัทไทยคอนเทนเนอร์ขอนแก่นนะครับมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็หลักการก็คือ น้ำในพื้นที่เนี่ยมันมีความเค็มสูงนะครับมีความกระด้างด้วยนะครับพอไปใช้กับ boiler แล้วเนี่ยนะครับทำให้ไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่า boiler มันผลิตไอน้ำสิ่งที่เหลือก็คือเกลือมันจะมีเกลือเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ต้องทิ้งแล้วก็ต้มน้ำใหม่ทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน นั้นหลังจากที่เราไปได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็ น้ำที่เราผลิตได้ก็จะไม่มี ความเค็มเหลืออยู่เลยนะครับ ทำให้สามารถใช้งานใน boiler ได้ในระยะเวลาอันยาวนานนะครับก็เป็นความสำเร็จที่เราได้ทำนะครับส่วนงานที่เรากำลังทำในปัจจุบันนะครับแทนที่จะเป็นไซส์ใหญ่มากนะครับ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเราจะเหลืออยู่แค่ไซส์ประมาณ250 ลิตรต่อชั่วโมงอันนี้เพียงพอเลยนะครับสำหรับอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ250เนี่ยนะครับคือไซส์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ย ผลิตน้ำได้วันละ 6,000 ลิตรนะ 6,000 ลิตรเนี่ยก็คือถ้าเป็นน้ำขวดหนึ่งละไม่ถึงลิตรเนี่ยครับก็ได้เกิน 6,000 ขวดละนะครับ อันนี้เป็นพูดถึงปริมาณน้ำดีที่เราผลิตได้ส่วนระบบ RO นะครับก็เป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะมีน้ำทิ้งเกิดขึ้นนะครับแต่น้ำทิ้งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นน้ำที่สะอาดนะครับแค่มีปริมาณเกลือที่สูงขึ้น เราอาจจะไปใช้งานในเป็นน้ำประปาน้ำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับก็เป็นหลักๆที่เราทำ
ตามที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของประเทศและช่วยเหลือสังคม การผลิตน้ำดื่มน้ำประปาที่มีคุณภาพสูง และก็ราคาประหยัด ซึ่งผลงานเนี่ยก็เป็นผลงานของท่านอาจารย์สุรพลที่อยู่สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ซึ่งในการทำวิจัยนี้เป็นการทำวิจัยเพื่อตอบโจทย์แทนน้ำสะอาดน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำ ทำให้ทีมคณะวิจัยสามารถสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์สังคม แล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นมีน้ำดื่มที่สะอาด แล้วก็สามารถผลิตได้ในราคาที่ถูกและประหยัดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ ที่มีปัญหาภัยแล้งต่างๆ ที่จะช่วยทำให้มี อุปกรณ์ในการผลิตน้ำดื่มที่สะอาดให้กับประชาชนนะครับ